คือไม่มีแล้วเกมเกมทั้งเกมก็คือเรามีเวลาแค่เนี้ย
อืม
ต้น
ไป
เนี่ยแล้วคือบางทีมันเล่นกันมันจะมีตำแหน่งคนดูกล้องไง
เตรียมพร้อม
ๆอ่ะตอนนี้เปิดไว้แล้วกันไม่ต้องเปิดพยายามลดคืออยู่ที่มือก็จะสติก็จะลดเร็วหน่อยนะ
อืม เอาวางไว้ตรงนี้เลย glow stick
อันกลัวขวา
ผมไปเซตไฟตรงบันไดก่อนเออจะเอาบันไดขึ้นขึ้นไปแล้วหรือว่าไง ขึ้นไปแล้วค่อยวางหรือว่าวางแต่ชั้นหนึ่งเลย
วางชั้นหนึ่งดิมันมองไม่เห็น
โอเค งั้นได้
เฮ้ย
เฮ้ย
ห้องไหน
เออทางซ้ายอ่ะ เสียงมาจากทางซ้าย
ห้องบาสตรงกลางเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ห้องบาส
ข้างบนเปล่า
เนี่ยผมได้ยินมาจากทางทางแถวเนี้ย
เออกูก็ได้ยินอย่างซ้ายกูกดพูดแต่คิดว่าซ้าย
อ๋อเดี๋ยวนะ
กดกดอะไรพูดวะลืมละมันจะ มีตัวอะไรกันต้น
V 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 โอ้มีกระตุกด้วย
กิฟกิฟอะไรซ้าย
กดตัวบีมั้งคุยกับ
เออกด V อ่ะมึงได้
อ๋อนี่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 ห้องนี้ห้องนี้
ห้อง
เนี่ยเนี่ย
นี่นี่นี่
ดึง
อ๋อดึง
ใช่เหรอวะสิบเจ็ด
เฮ้ย
กิฟอะไรซ้าย
ห้อง เดี๋ยวไปเอาเครื่องพูดก่อน
ข้างบนกูว่าข้างบน
นอน
ข้างบน
ข้างบนแน่ๆเอ่อไฟแช็กผมวางไว้ข้างเทียนดีกว่า มันจะได้
กิฟอะไรซ้าย
เดี๋ยวกูไปดูที่รถนะเผื่อมันมีประตูไหนเปิดชั้นสองอ่ะ
กูเกลียดตรงประตูบางอันดึงบางอันผลักเนี่ย
อืม
Give us a sign, please.
กิฟอะไรซ้าย
Give us a sign, please. เอาตกลงมันติดป่าวะเนี่ย Give us a sign, please.
ติดนะติด
อ่ะไอไอเครื่องเนี้ยมันไม่ตอบสนองเลย
ตอนนี้ไม่มีการเคลื่อนไหว
How old are you ได้ไหม
ได้
How old are you? Nothing. Where are you?
ดึงโอ้โห
Nothing.
นี่ปะวะ
ในกล้องไม่มีจุดไหนที่มีการเปลี่ยนแปลง
กิฟอะไรซ้ายนี่สิบสาม
แต่แต่โทรศัพท์มันมีอ่าทุกห้องเลยปะ
มีเกือบมีเกือบทุกห้องแล้วแต่บางอันมันยกหูไง
อ๋อ
อันยกหูก็จะใช้ไม่ได้
ตอนนี้กราฟอยู่ที่ห้า
เนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ยคว่ำอยู่ เดี๋ยวห้องคลาสรูมอะไรวะอ้าวไม่มีบอก
แต่มีตัวเลข
Give us a sign please. Nothing.
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้แม่ง หรือว่าฟากนู้นเลยวะ
เดี๋ยว ผมมาดูทางขวาก่อนเนี่ย
หรือว่าฟากนู้นเลย
อ่ะผมผมผมกำลังมา
ไม่แบบฟากแบบฟากนู้นเลยข้างบนนู่นเลย
อ่าอันนี้ยกหู Give us a sign please. Give us a sign.
มีเวลาอีกนาทีครึ่ง
Nothing.
Give us a sign.
How old are you?
เข้ามาข้างในแล้วนะ
Nothing. ปิดไฟก็ไม่ตอบเว้ยเพราะว่ามันมืดอยู่แล้วอ่ะ
ว่า ว่ามันเป็นห้องแบบ
ห้องมันเป็นแบบซ้อนๆกันอะเฮ้ย
ฮะเจอปฏิกิริยา
หืม
อ๋อคน
คน
Google ห้องมันสว่างแล้วมันมืด
Give us a sign please. ห้องที่โทรศัพท์คว่ำ Where are you?
Give us a sign. บอกเลยนะตอนเล่นเกมนี้แล้วใครแบบเฮ้เข้ามาแล้วแบบเอ๊ะตลกตลกจริงเหรออะไรเงี้ยกูจริงนะกูบอก
อืม
โกรธดิสัตว์สะดุ้ง
หัวใจวายได้อ่ะ
เฮ้ย
ฮะ
อย่างเงี้ย
เจอหนาวเหรอ
สัญญาณสาม
โอ้ยห้องแม่งเยอะสัตว์เลยโอ้โหน่ากลัวใช่ไหม
อยู่อยู่ตรงไหนอะบอล
เดินทะลุอ่าช่องนี้ห้องนี้ห้องนี้กูเจอแล้ว
ไหนไหน
หนาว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 
เดิน
เดินทะลุบาสมาเข้าเข้าห้องบาสมา
อ๋อชั้นล่างเหรอ
คิมเจอจำตรงที่กูเจอกับมึงได้ไหม
เออ
อ่าอยู่ไหนตอนนี้มึงอยู่ไหน
อยู่ห้องบาส
โอเคนี่นี่นี่หักหัก
เดี๋ยวผมกำลังลงไป
เข้าเข้าลบติดลบเลยเมื่อกี้
อ๋อติดลบโอเค
ติดลบเลยได้หนึ่งละ
อ่า freezing temp
ถือกล้องนะ
งั้นกูเปิดเครื่องแล้วโยนไว้เลยนะ
อืม
ห้องไหนห้องนี้เหรอ
อืมตรงนี้
อ่าเปิด อี เอ็ม เอฟ ใช่ไหม
อืมกูเปิดอีเมลโยนทิ้งไว้ละเดี๋ยวไปเอาของ
ไหนอยู่ห้องบาสกันเหรอ
เออหนาวหนาวหนาวไอออกปากเลย
อืมเข้าห้องบาสแล้วเลี้ยวซะ
อุ้ย
อุ้ยโทรศัพท์ดัง
เฮ้ยตกใจ
ห้องนั้นเลยใช่ไหมคิม
ใช่
อ่าชัดละ
เฮ้ยมันเซ็ตกล้องไม่ได้อ่ะ
เหรอ บุ๊กไปไป
กล้องมันล้มอ่ะ
ไหนอะห้องไหนผมหาไม่เจอเลย
วาง ไม่ เมื่อกี้มึงเจอกูแล้วเนี่ย ก็วิ่งเข้าบาสไปไง
นี่นี่ห้อง
อ๋อ
เข้าไปในนั้น แล้วก็ออกซ้าย
น่าเอาขาตั้งมามันเซ็ตกับเก้าอี้ไม่ได้อ่ะมันล้มอ่ะ
ขอบ ไม่นี่ไม่มีเลยเหรอ
ถ้าไม่นั่นก็คือต้องไปตั้งหน้าห้องแล้วทะย้อนออกมา
เทอร์โมไม่ต้องแล้ว โอเค
อัฒจันทร์ไม่ได้เหรอ
หือ
อ๋อห้องห้องในบาร์เลยนะ
ลองดูวางไม่ได้
ไม่มันไม่ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ห้องบาส มันเป็นห้องทางซ้าย
อืมห้องทางซ้ายห้องแรกเนาะที่เปิดประตูไว้
ใช่
อืม
ล่วงปะวะเดี๋ยวผมลองเซตดูโอ้ไอไอขึ้นเห็นอ้าวเชียววางผิด
เออบุ๊กลอง ใช่ใช่หนาวหนาว
วางแล้วร่วงอ่ะ
เอ้ยผมวางไม่ร่วงผมวางไม่ร่วงติดติดติด
โอเค
พิมพ์ไปดูกล้องเลย
โอเคติดเรียบร้อยอุ้ยอีเมสดังสามห้าห้าห้า
สี่ ห้า ห้า ห้า
ดีก่อนดีก่อนอีเมสห้า
ยัง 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 ยังไม่ไล่ ยังไม่ไล่
เอายังไม่ล่าเหรอ
ไฟกระพริบอะล่ะ
โอเคครบละ ครบละ กลับ ครบละ
fingerprint ด้วยไง
ใช่ fingerprint ครบ
โอเคแล้วก็
โชคดีใช่ไหม
ห้า
ปุ๊บตัดลงกลุ่ม
ครบละ
<laughs> ทำกันไว้ไวนะ
เอ้า
วิชาฟิน
แน่ยังมีโทรศัพท์มา
จริงจังไง
จีว่ะ
จริงจังครับแป๊บเดียว
อืม
แบบไม่เล่นอ่ะ ไม่ได้ติดตลกไม่ได้อะไรอะ เนี่ยกูเสียวกูเดินปุ๊บแล้วปิดอัดมากเลย
ใช่
อ๋อ
โอ้แบนชีด้วยแค่
เก่งจังวะ แต่ไม่เจอเลย แต่ห้องใหญ่อย่างเงี้ยเท่าที่ดูอ่ะ ฟังเลย กูพูดเลยว่าอย่าโลภ คือผ่านแค่เนี้ยก็คือพอละ
อืม
ผ่านนี้ก็รู้แล้ว
อีหยังนี่
ฮะ เฮ้ย กูเก่งว่ะ กูเจอสามอันนี้เลย <laughs>
กล้องกลับหัว
ฮะ what จะมาแสดงว่ากล้องร่วงเหรอ
น่ะกล้องที่พี่วางน่ะที่พื้น
อ๋อ
ทำไมวะ ไหนขอดูดิ สิบ สิบ สิบห้า สิบหก เชี่ยกับ โอ้โหประตูโอ้โห
โอ้ประตูแง้ม <laughs> มีปฏิกิริยา
โอ้โห มึงดู จบแล้ว <laughs> ดู มึงดู Sanity เฮ้ย เราเจอ Ghost Event อ๋อ อี เอ็ม เอฟ ดัง
อืม
Motion โอ้ย เราทำไม่ได้อยู่แล้ว ทูบ ทูบจะทำก็ได้นะ แล้วแต่
ไม่ทำอ่ะกูเห็นทำทูบทีไรแตกทุกที
ก็คือเข้า ไม่ไม่ ทูบคือมึงเข้าไปในห้องนั้นจุดทูบแล้วก็เดินออกมา แค่นั้นแหละ
อ๋อ
เอาไหมสักหน่อย
มึงคิดว่าจะแตกเปล่าล่ะ
แล้วแต่มันหนีได้อะ แล้วแต่นะ อันนี้แล้วแต่นะ จะทำก็ได้แล้วแต่ แต่ไม่ แต่ก็ไม่คุ้มหรอกเชื่อกูเถอะ
ทำไปก็แค่สิบ
เหรอ
อืม ไม่คุ้มหรอกไป บัญชีนะ
อืมบัญชีเรียบร้อย
เออ
โอ้โหเหี้ยขิงยามได้
<laughs> มาปิดนะ
อ่ะไปเลยไปเลย
เออ เอาไปให้พี่อาร์มดู
โอ้
อืม
เออ ดูหมด ห้า นาทีแป๊บเดียว กูเดินเข้าไปหาไอ้บอลตอนนาทีครึ่งอะ เหลืออีกนาทีครึ่ง
อ่าเร็วมากอ่ะเพราะพอฟังเสียงแล้วคือ คือห้องมันเป็นมันตึกมันเป็นตึกมันเป็นสี่เหลี่ยมไง ฉะนั้นไอ้ตรงข้างบนมันก็มีห้องเรียนไง กูเห็นแบบเอ๊ะถ้าเดินมันก็เป็นห้องบาสแสดงว่าต้องทะลุกูเดินไปปุ๊บเดิน